ผมอยู่ตรงหน้าบรูคลินเนี่ยบรูคลินเนี่ยชื่อเมืองเหรอเนี่ยบรูคลิน
ชื่อเมืองบรูคลินเลยเหรอ
เอ
บุกลิน
อ
แบทแมน
บรูคลิน
กอตแทม
บรูบรูคเฮเว่น
<laughs> มาจากไหน
อโดมี
มาจากไหนก่อน
อโดมีบูเฮเวนเฮ้ยเอ้ยเราไปตัวว่าแล้ววะ
มึงเป็นตัวหัวไอโฟ
อ๋อกดตัวยีเพื่อเก็บของเหรอ
เมื่อกี้ไอ้เชี่ยนี่แม่งขโมยของกูไปละมันบอกมันบอกเราจะสตาร์ทในอีกสามสิบวิรอก่อนเฮ้ยโอเค
อ้า
อาจจะต้องโอ้เกิดแล้วเกิดแล้วโอ้เกิดแล้ว
เออมันเกิดไปเฉยมันแค่วอร์มมือ
อ๋อเออว่า
เอออุ้ย
จุดเดอะคี
อะไรอะยี่แต่คีย์มันล็อกอะ
เก็บ เก็บของเก็บของเก็บของ
เฮ้ยกดกดกด F เปิดไฟแช็กเลยนะกด
นี่เหรอข้างนอกนี่เหรอ
F เปิดไฟแช็กนะไอ้นายไอ้นายอยากกดนั่น
นายใช้แล้ววะนายเฮ้ยพี่ใช้ขวาแล้วกัน
กด F เฮ้ยมีไฟฉาย
เฮ้ยกด
ของของมึงไม่ถ่ายเหรอ
กดเลขหนึ่งเพื่อเลือกของได้นะเว้ยเฮ้ย
ของหก
เออ
ซอมบี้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 
ไม่มัน
บี้เดสกา
ติดรูก่อนเอาเอากุญแจก่อนหากุญแจก่อนหากุญแจก่อน
เฮ้ยปืน มีทุกคนดูในมือดูในมือผมดิมีปืนด้วยอ้าว
เฮ้ย บรรยากาศเราข้ามประตูวะเนี่ย
ไม่ใช่ปืน
ไม่ใช่ปืน อ้าวเฮ้ยแล้วคืออะไรวะ
นี่กุญแจอยู่นี่กุญแจอยู่นี่กุญแจอยู่นี่
เฮ้ยทุกคนเราสามารถตีข้ามได้ว่ะ
เฮ้ยใครตีกูวะ
เข้ามือ
มาดิ
กูได้กุญแจแล้ว
มาดิ
กูได้กุญแจแล้ว
มาดิโอ้ยตาย
เออ
เรามาตี
เลย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ยัง
มันเดียวไง เฮ้ยจับกุญแจงี้เลยเหรอ
โอเค
โอ้ยตายเลยโคตรกากอ่ะ
อุ้ย อะไรอ่ะมันบอกอะไรวะไอ้
เจอ
เออกดเลขหนึ่งครั้งกดเลขหนึ่งครั้งเป็นพวกของอะไรนี้นะ
บอสชั้นสามมี
อันนี้ตีเพื่อนนะนะเอ้ยปืน
เฮ้ย
เฮ้ยกูเจอปืนว่ะทุกคน
อุ้ยสวิต
อ้ายมาฟังเพื่ออะไรเซเว่น
สวิตสวิต สวิตสวิตต้องสวิตต้องสวิตสวิตสวิต
ทุกคนดูปืนกูดิทุกคนดูมือกูดิ
ซื้อยังไงวะ
โอ้ยโอ้ย
อ่า use แอลอีดี
ยูไอเอล ดี โบ
ไว้
กูมีปืนอ่ะกูเดินนำให้
เกมกาก อ๋อถ้าถ้าเราถ้าเราติดเชื้อซอมบี้นี่เหลือเจ็บตัวเราใช้ bandage ฮิ
อ่า
จะยิงนะจะยิงนะนะสามสองหนึ่ง
วได้เลยเหรอ ยิงเลยยิงเลย
บ้าม
นี่ไง
ระเบิด
นี่
ระเบิดเลย
อุ้ยโอ้โหบอสมีเป็นล้านเลย
นี่ไง
โอ้ยโอ้โห
เพื่อนเองเต็มเลยตอนเนี้ย
โอ้โห
โอ้แล้วไปยังไงอะ
เพื่อนพวกเรา
อืมอืมอืม
แล้วไปแล้วไปยังไงอะเนี่ยเราจะรอดยังไง
ไอ้นายสวิตช์สวิตช์
เอ้เอ้พวกเอ้เอ้พวก
เอาดิเอาก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยตีตี
ตัวเดียวเคลียร์เองนะ
ผมต่อ
พืชตีพืช
ผมต่อผมต่อผมต่อ
สวยสวยสวย
เอ้ยตุนหมดเฮ้ยตุนหมดทุก
อืม
เออโอ้
คนตุนหมดตุนหมดแล้ว
ไอ้เราพยายามละ
ยสวิตสวิต
ตุนหมดแล้ว
ไอ้นายไอ้นายเอ้
ข้างล่าง ช่วยด้วย
ย
ตีตี
เฮ้ย
ตีตีไม่ได้ what the fuck
เฮ้ยมันตีไม่ได้เฮ้ยนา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 ย
โอ้ยโอ้ ยโอ้ย
นายไม่ดีไม่ดี
โอ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้
อย่าตีกูอย่าตีกู
โดนกัดเราโดนกัดเอ้ยเฮ้ยเป็นใคร
ล้าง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  สวิชสวิชสวิชหมูหมูมาหมดเออ เออโอ้ยโคตรมันเลย
เอ้ย
ช่วยช่วยทีช่วยที
ตีบอลไปด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยตรงนี้ก่อนเร็วเร็วเร็ว
อืมนายหงาย
ผมเองตรงเนี้ยผมเองคนเดียวเลยคนเดียวก็ได้วะตรงเนี้ยผมเอง
พี่มาแล้วอ้าว
เอ้า มา
เฮ้ย I am return
เอ อ
เฮ้ยพี่กลับมาแล้ว
โอ้
พี่กลับมาพี่กลับมา
ยคิวกลับมา
หัวแตกเลย
กลับมาเหรอ
หัวแตกเลยหัวเกือบมาทำไม
ไอ้คาเวียนอะไรในครั้งเดียวเลย
ไม่มีการคิดฆ่าเลย
เลือดพวกเองส้มแดงกันแล้วนะเว้ยเลือดพวก
สวิต
อืม
เองน้อยแล้วนะไอ้นายนายนาย
โอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วย
อืม
จะตายนาย
โอ้ย
ไอ้นายอย่าตายนะ
ไอ้นาย
โอ้ย
อ้าวในตู้เดียวเว้ย
เฮ้ยมด I will return
เฮ้ย
แอมเลยนะ
นายอย่านะ
I
นายพี่ขอโทษ
I will return
แล้
เฮ้ยนายพี่ขอโทษไอ้นายพี่ขอโทษ
โอ้ ย มันเอา เอา
ไอ้เว้ยตัวตีเดียวไอ้ตายเลยเว้ย
มัน
มันนอน
มันมันนอนไงอะ
นอนนิ่งอะ
นี่ไง นี่ไง
เริ่มเริ่มใหม่ บางทีเราควรเอา
เพื่อนทรยศ
friendly fire ออกวะ
เออ
รู้สึกว่า friendly fire มัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา
อ่าตาย
โอ้นิ่งโอ้ตายข้างตายข้างเลย
I will I will return I will return now
I will return
อันนึงขอเพิ่มเสียงได้
I will return
หาโค้ดก่อน
เอ้า
หรือว่าเราต้องไปห้องเดิม
เนี่ยเดินอ้อมมาดิ นี่ไงเจอแล้ว
ฮะเอาอยู่ไหน
นี่เนี่ยคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดฮะ
อยู่ไหน
เอ็ง
เดี๋ยว
อยู่ไหน
เอ็งกด F เอาไอ้นี่ออกมาได้นะ
เอาเฮ้ย อ๋อ
เออเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง
ไปไหนแล้วเนี่ย
เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งเหรอเพราะแสดงว่าตาแต่ตานี่ไม่เหมือนกันเหรอ
อืม ใช่
ปี
จี้
อ่ะแล้วมันกดยังไงอ่ะ
นายพี่มีลูกซองพี่เตรียมพร้อมไอ้
กดคลิก กดคลิก
เลื่อน
โบ๊ทเดี๋ยว
โอ้
เลื่อนเลื่อนผมเป็นเลื่อนผมเป็นไงเนี่ย
เราเคลียร์ เราเป็นอาวุธใหญ่ เอาไป
เคลียร์ไหวปะไม่ไม่งั้นกูใช้สิ่งนี้นะ
ไม่ไหวมั้ง
หันหลังมา
มันเติมกระสุนยังไงมันเติมกระสุนยังไงอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้สนหมด
อ้าว
stamina เราไม่มี
แล้วกระสุนที่ผมได้มาคืออะไร
เอ๊ะเดี๋ยวเราจุดไฟลนคางมาแล้วกันเอาลนหน่อยเปล่าเพื่อน
ผมมีเก้ามมเนี่ยทำอะไรได้
กระสุนคนละคนละอันเนาะ
ลนหน่อยเปล่า
เออ ไปไปต่อเถอะทุกคน
ไอ้นายมันถือ pickaxe ด้วย
เปิดประตูก่อนดิ
เฮ้ยผมขอผมขอถอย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 
เร็วๆพี่จะตาย
โอ้ผมเล่นอะไรจะตายไม่ใช่
เอ้ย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 
โอ้ย
เอ้ ยกดกดมาไกลกดมาไกลกดมาไกล
ไอ้ไอ้นายถอยมาไอ้นายถอยมาไอ้นายจะตาย โอ้ยไอ้คิวไว้นะไอ้ไอ้คิวถอยมาไอ้คิวถอยมาคุณจะลากหัวนายไอ้คิวถอยมา
ไอ้นายไอ้นาย
I I will come back
อ้าวว้าย
ไอ้สัตว์
อ๋อ
อยู่นิ่ง
โอ้เอาว่ายิงได้ลงคอ
ไอ้คิวมันดัก
กอร์ดอนฟรีแมน
โอ้ ไอ้คิวขึ้นขึ้นไอ้คิวขึ้นลิฟต์ไอ้คิว
โอ้
กอร์ดอนฟรีแมนเฮีย
ขึ้นลิฟต์ ไอ้คิวขึ้นลิฟต์ เฮ้ย
โอ้โอ้
เทคนิคบ้าเลยกันเทคนิคบ้าเลยกัน
โคตรหนังสยองขวัญเลย
จะสู้ยังไง เมื่อไหร่ว่าจะเกิด
มันเกิดไม่ได้แล้วมัน
ไอคิวมันดักคิวมันดักมึง
อาจจะเกิดไม่ได้
กอร์ดอนฟรีแมน
นี่
เอาแล้วก็ปี
ไปไม่ได้
โอ้
เทคนิคบ้าเลยกัน ข้างล่างข้างล่างดักอยู่สามตัวห้าตัวสิบตัว
ดูเทคนิค
เฮ้ย
เทคนิค
ไอ้จะเปลี่ยน โอ้โหเสียง
เมื่อไหร่จะเกิดวะจะเกิดไม่ได้เลือด
ซ้ายตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่ง อุ้ย
เลือดพี่คิว
โอ้
อื
โห
ม
โอ้โอ้โอ้เข้ามาแล้ว
โอ้
เฮ้ย
ตีดิตีตีตี
ไม่มีหมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว
หมดแรงหมดแรงหมดแรง
เอา โอ้ แรงหมดแล้วเออกอร์ดอนฟรีแมนผู้นี้
โอ้ย
เอ้ย
ผลักออกไป
เฮ้ย มันมันไม่มีแรงแล้วอ่ะเอ็งอยู่ด้วยกันเลยว่ะ
เอ้ยซูโม่ซูโม่
เฮ้ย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 หนึ่งหนึ่งในลิฟต์ว่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ผลักผลักไปผลักไป ผลักออกไป
อืม
ไอ้โยสุดยอดอ้าวเฮ้ยตัวเดียวเองกลัวอะไรวะอีกเม็ดเดียวก็พอแล้ว เฮ้ย ใช้อันเล็ก
เมื่อไหร่กูจะเกิดวะเหมือนเหมือนมันเกิดไปได้แล้วปะ เออ
เอ้า อะไรอ่ะ
เอ้ยวิ่งใหญ่เลย อูเลยจังวะ
โอ้ยโอ้โห
มีปืนปะ
มันกระสุนโคตรเยอะเลยเว้ย
Bible
อีก
กระสุน
เนี่ยนะ
ยี่สิบวิ
The New Bible ตรงไกด์อะไรพวกเนี้ยนะออกมาแล้ว
เออ
เก็บไม้ไว้
อ๋อเฮ้ย โอ้ยโอ้ยด่านนี้เออโอ้ นี่มันเฮ้ยปืน
เหี้ยสีสันเอ้ย
อ๋อ โอ้ อ่า
<coughs> ผู้ครอบครองปืน
เออ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหูคอน
โอ้โห
ฮะ
มีไม้ด้วย
มีมีปืนเฮ้ยไม้เอาไปกั้น
พี่สายไมลีแล้วกันปืน
เออ
เอ้า
ใช้ปืนเลย
เอ้าทำไม
ต้อง
เราใช้
วาร์ปอ่ะ
เก็บของใหม่ต้องเก็บของใหม่เปล่า
ไมลี ใช่ต้องเก็บของไหม
โอ้ยแล้วปืนผมมาโอ้ปืน
แล้วเราเก็บไม้ไปทำไมอ่ะ
โอ้ปืนไปละไอ้ ปืนโอ้
มาสุ่ม
เอาเฮ้ยไม้เบสบอลพี่อ่ะ
โอ้โหปืนปืนผมไปแล้ว
มาสุ่มมาสุ่มเอ้ยทำไมกูมีลูกกระดอกเออลูกสาวลูกกระนูอ่ะ
ไม้เบสบอลเราหายบร
ฮะ
มีลูกกระนูเฉย
เฮ้ยมันอาจจะมีหน้าไม้ของแดแดริวไง
เดี๋ยวแล้วทำไมมันมีกล่อง supply อะไรลางๆอยู่ตรงนี้วะ
พี่คิวหาหน้าไม้แดริวนี่จะมี
<laughs> แดริวอ่ะ
เออ
เอาไปสำรวจเนี่ย
แสง แสงอะไรโอ้ยไม่โล่งแล้ว
โอ้ย
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
มาว่ะ
เสียงอะไรวะเหมือนเสียงหลุมจากเดดบายเลย
ปุ้ง
อ๋อ
โอ้ย
อืม
เอาดิเอาดิ
กอร์ดอนฟรีแมน
ซ้ำศพ
เอาเอาดิเอาดิเอาดิตายไป
อืมเกือบ
ซ้ำศพด้วย
ไปกลับจุดกันดีกว่าทุกคน
เลือดเลือด เลือดผมเขียวป่ะหรือแดง
เขียว เลือดเอ้ยเอ้ยมึงนี่หว่า
อ้า อ้า
ช่วยช่วยให้ไปสบาย
โอ้ กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
ก็ต้องตายเพราะเราอ่ะ
โอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคุณรู้
โอ้
มีไฟฉายด้วย
อาวุธมีแค่นี้เหรอ
มันมีแค่นี้แหละ
มีไอเต้ด้วยมีปืนด้วยมีปืนด้วย
เราเก็บกระสุนไว้ก่อนกัน เราเก็บกระสุนทั้งหมดเลยอ่ะอ๋อ
เอาเลยเอาเลย เฮ้ย
เก็บกระสุนหมด
เฮ้ย เฮ้ยช็อตกันสองกระบอกมาเอาดิอีกคนนึง
เอาอีกคนหนึ่งมา เดี๋ยวกูเป็นมุมโค้งให้
พี่คิวพี่คิวโอ้ รู้สึกไร้เทียมทานว่ะ
อันนี้กระสุนมันเหรอ
ไม่ใช่กระสุนลูกซองเป็นงั้นเลย
กระสุนแล้วก็ซองมาเป็น magazine
เออ ลูกซองเป็น magazine ว่ะ
วิ่งใส่เลย
ไป
โคตร Call of Duty Modern Warfare โอ้
โอ้โหเอาดิเอาดิเปิดก่อนเลย
เอา กระสุนพี่หยิบไม่ได้
เอางั้นผมก่อนเลยอืมโอ้โอ้
พี่มีกระสุน โอ้ยลูกซองยิงระยะไกลนะ
อืม
เฮ้ยตัวปิว
โอ้จี้สัตว์โอ้
ไม่
โอ
จี้สัตว์
้
เอาเฮ้ยหมดแล้ว
เอาจนหมด
เฮ้ยโดนกัด
หมดแล้ว
ไม่ไม่ไม่
พี่คิวถอยไปพี่คิว ถอยถอยถอยตูม ตูมหายหมดหายหมดทางนี้ทางนี้ทางนี้
สวย คลิกซ้ายครั้งเดียวหรือคลิกซ้ายครั้งเดียววะ
ครั้งเดียวก็จะเร็วอ่ะน่าจะไม่แรงแต่ว่าถ้าคลิกค้างน่าจะแรง
อุ้ย
เป็นถ้าเป็นอาวุธเบาว่าคลิกคลิกละค้างก็ได้ถ้าแบบชาร์จตีอ่ะ
อืมหัวแตกไปดิ
ทำศพแม่งเลย
อุ้ยโอ้โหเปิดได้เลยเหรอโคตรใช้หน้าเท้า
โอ้
โอ้โยโย
ไปไชน่าทาว
อยากเปลี่ยนอาวุธว่ะ
โยโย
เออผมก็อยากเปลี่ยนเหมือนกันโอ้โห
โอ้
ไหนว่าอยากรู้เยอะ
มามาหมดเลยทั้งคัน
เยอะปะเยอะปะ โอ้
อืม
<laughs> นิ่งก่อน
<laughs> หัวเละเลย
ก็มาดิโอ้โอ้เชิต
เฮ้ยนาย
เฮ้ยเด็ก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 
โอ้ย
โอ้ยเอาเด็กเอาเด็กตีเด็ก
เกตเอาเอ้ยโอ้โหโดนยิงหัวแตกเลย
โอ้ย
เออ
พี่คิวตายยัง
เอออ้า
<laughs> กูตายแน่
ไอ้วัวเดินชิวเลย
ผมเห็นท่าตอนตายโคตรฮาเลยโดนซอมบี้ปั่นแล้วมันตัวปิวอ่ะแล้วมันก็ของตกอ่ะ ฮาเลย
ไอ้ดูหน้าได้ดิไอ้แล้วเราไม่กลับมาเนี่ยเราตายอ่ะนั่งมาเลย
เขาไอ้ดันโอ้ตาย
ตายอ่ะนั่งมาเลย
ไม่หัวคืนกลับมา
เฮ้ยไหวชิว
ตายไม่เหลือไม่เหลืออะไรเลย
สืบคืนแล้วว่าวิ่งฝ่าง่ายกว่าเยอะเลย
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้
เฮ้ย นั่นมันเฮ้ย
วิ่งสาดฟรีวิ่งเลดดอทมีคูณสอง
<laughs>
เฮ้ยมีสไนข้างในด้วย
จริงเหรอ
เนี่ย
เออสไนโอ้โห
โอ้ย โอ้
โอ้โมซิน
โอ้โอ้ทำไมเรายังไม่อยู่รอดถึงตรงนี้นะพี่คิวนะ
อืมอืมอืม
<laughs>
โอ้โห บนแล้วเนี่ยข้างบน
แต่กูต้องไปเอาของอีกรอบนึง
พี่บอสไม่น่ารอดว่ะเยอะจัดเลย มีระบบเป่าหัวตัวเองไหม
ยืนรับความตาย
แบบ เกมไอ้นั่นอะ
จะยอมแพ้หรือไปต่อ
มันใน Roblox เกมหนึ่งที่ผมบอกอะไอ้เกมนั้นอะโคตรเอาเลย
เฮ้ย
ตั้งเดียวรู้เรื่องเฮ้ย
เฮ้ย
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 บ้า บ้า ซอมบี้ตีไม่ถึงอย่างนั้นเลย
ซอมบี้ไม่จับเลยเหรอ
hitbox เออ
โอ้แสบตา ขยอ
พี่คิวกับพี่โบ๊ทอะสักคนหนึ่งมันมีสองกระบอกก็เอาไปสองกระบอกเลย เฮ้ยเนี่ยมันมีมันมีอันเล็กด้วย
พี่ใช้ ท่อแป๊บซาบูแล้วกัน
เก็บเองก็ได้ ชอบแบบซาโบ
เอ่อเอาเอาที่นี่ไปดิเอาซาโบเหรอ กูให้ซาโบไปละ
มีแล้ว
เอ๊ะซาบูหมดเลย
เฮ้ยผม ผมว่าใช้มีดดีกว่าว่ะมีดมันเร็วกว่าไหม
ใช่มีเร็วกว่า รอรอก่อนเรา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 ไปเราไปเราไป
เออใช้มีดดีกว่า
เออ
ฟันอ่ะ
ไป
Left four Dead The Forest
Son of Forest ไงเห็นเบเกตเล่นแล้วหมดอารมณ์เล่นเลยเห็นมันเล่น
เฮ้ยเข้าเข้าประตูข้างๆก่อนดีกว่ารู้สึกงั้น
เฮ้ย
มันมีมันมีให้กดบล็อกไหมเกมนี้
วืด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 
ไม่มี
ลุมตีเด็กเออ
ผัก ไอ้เหี้ยไอ้เด็กกระโปกไอ้เด็กกระโปก
โอ้ ยโอ้ย หัวระเบิดเฮ้ย
เอ๊ะ
อ๋อ
เนี่ยกระสุน
เฮ้ยอะไรวะ
กระสุนกระสุนลูกซองมั้ง
เอาดิ โอ้ยโอ้ย้
โอ
โอ้ยเด็กนรก
อืมอื
นี่เด็กนรกระเบิด
ม
ไปพี่คิวเอาก่อนแล้วผมสวิตช์เอาดิ
พี่ตบครั้งเดียวตาย
โอ้ย
ใช่เป็นอาวุธอันนี้อาวุธโกง แต่เหนื่อยมาก
โอ้ย มันโคตรโหด แต่เหนื่อยโคตรเร็ว คุ้มไหม
ตีได้ประมาณสี่รอบมั้ง
สี่รอบก็เยอะนะ
พี่ เออ ตอนตอนไหนๆที่มัน
โอ้
เอ แอ อีเยอะๆอะแต่ตอนนั้นอะ
ย โอ้ ย
อืม
เราไอ้นี่
เลือดผมเลือดผมเหลืองยังเลือดผมเหลืองยัง
<laughs> แก
ยัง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 
<laughs> กดตัววีอย่างเดียว
เอ้ยมันกดวีพักเหนื่อยให้ดีกว่าให้ให้คนที่เหนื่อยวันเนี้ย
ถ้าเกิดมันมีเยอะเองรวมๆอ่ะให้เราปาดอ่ะคุ้ม
ไม่ไหวละต้องใช้ปืน
เดี๋ยวกูเอง กู
ไปพี่โบ๊ทออก
เฮ้ยตัววิ่ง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  ตัววิ่งก่อน
ไหนโอ้ย
สวยเออ
แตกแตก แตก
เข้าไปไหนวะ
เดี๋ยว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 
เอาเฮ้ยกระสุนหมด
ต้องให้ ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์กด
what
reload ได้ยังไอ้ไอ้นายกด reload ก่อน
หนึ่งใช้ปืนอื่นกัน
นายไหวปะพี่เหนื่อย
โอ้ยกระสุนหมดอีกแล้ว What the hell
เออเอ็งช่วยเข้าไปบ้านที่หน่อยได้ปะ
โอ้ยหลังเร็ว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  เร็วเร็ว
ไปเอากันเลยไปเอากันเอากันเลยเร็วไปเอา
ให้ปาด ไปดิ
ไป
กันเลย
เหนื่อย
ไปยังไงไปยังไงอะ
เราเหนื่อยวะ
เฮ้ยไปได้ไปได้เดี๋ยวกูเบง
อยู่ไหนวะ
ไปดิไปดิไปดิไปเอาเร็วไปเอาไม่โดนไม่โดน
เอ้ามันไปทางนี้ได้เหรอ
ยิ้ม เออมันข้ามขื่อได้มาเร็วๆ
โอ้
นายไปก่อนดิ
เหนื่อยมาก
เนี่ยยืนยืนตรงนี้ก็ได้รอพี่วอสเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
เออเดี๋ยวมาละ
อ๋อโอเค
นายเคลียร์ด้านหน้าได้ปะ พี่เราเอาไอ้พวกตัวหลายๆตัวกัน
ได้
โค cover me cover me
โอ้โหมี
โอ
ไอ้นาย
้
มีดกว่าจะตีตาย
เยอะเยอะวะเยอะวะ
เบาเลย
อืมไอสัตว์ ไอสัตว์เอ้ย
พี่โบ๊ทมี เอ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถือไอ้นี่เองไปเคลียร์เลย
Three loads remaining.
เหลือเหลือสามแม็ก เฮ้ย
ยิงเลย
อืม
เออโอ้ยเกือบโดนพี่คิว ไปแล้ว
ไอ้นายจุกเอา
Two loads remaining.
เดินแบบเด้ๆเลย
เฮ้ยไปเอาปืนก่อนเปล่า
เหนื่อยจัดเลยวะ
เออกลับไปเอาปืนมา
เอาปืนก่อนเปล่า
ไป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 กลับไปเอาปืนกัน ไอ้ไอ้ไอ้นายมึงเออวางไว้วางไว้นี่ก่อนวางไว้มึงมึงอย่าเพิ่งกดเปิดประตูนะไปไปเอาปืนก่อนดีกว่า
เอาเต็มละ ไม่กด เออไปเอาปืนกันไปวิ่งฝ่าไปเลยนะวิ่งฝ่าไปเลยมันจะได้ไม่ต้องไอ้นี่ เออเอาหน่อยก็ได้วะ
ไหนละ
จะวิ่งหรือจะอะไร
อืม
ผมวิ่งนะ
อืมเอาเลยวิ่งเลยวิ่ง
โอ้ย
โอ้โหคิวเลือดเลือดต้มเลย
จุดไฟก่อน โอ้
เราโดนกัดอะ โดนกัดเต็มๆเลย
อี running
เฮ้ยยิงไม่ตายเหี้ยอะไรวะซอมบี้
ผมถึงแล้วผมถึงแล้วผมถึง ผมถึงแล้วผมถึงแล้วมาเร็วๆใครก็ได้
Oh shit, I'm out of loads.
โอ้โหเต็มร้านเลย
ไอ้เหี้ยเหลือแม็กท้าย
โอ้
ไอ้คิวไหวปะ
โอ้
นะตรงนี้ไปช่วยนายมั้งโอ้โหโคตรเยอะเลย
ไปไปไปช่วยนายกัน
โอ้ย ว้าโดนลุม
ตายเหรอ
นั่นไหนอะ
เออโดนลุมสองตัว
โอ้ยเด็กไอ้เหี้ยวิ่งเร็วไอ้ตัววิ่งเร็ว
ตัววิ่งเร็วสองตัวเลยโอ้โหโคตรแย่
ไม่
อุ้ยเด็กไอ้สัตว์เด็กไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เด็กเด็กกระโปรงไอ้สัตว์
โอ้โหเลือดไหลเลือดไหลเลือดไหลโอ้เลือดไหลโอ้ เลือดไหลโอ้ย <laughs> บันเดดอยู่ไหน
พันแผลก่อน
ใช้ได้เหรอ first aid อ่ะใช้ได้แต่ bandage นี่
ไม่รู้อ่ะ
first aid มันเพิ่มเลือดแต่มันต้อง bandage ก่อน
เฮ้ย
มันต้อง bandage ก่อนหรือเปล่าหรือใช้ได้
โอ้ย
ไม่รู้ไม่รู้
first aid ก็เป็นยาเหมือนกันยังใช้ไม่ได้อีกเหรอ
เออมันต้อง bandage ห้ามก่อนอ่ะแล้วค่อย first aid เพิ่มแย่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ได้แล้ว
อ้าวก็ได้แล้วนี่หว่าอ้าวเฮ้ย เฮ้ยนั่นน่ะ เอ็ม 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 ศพผมอยู่นี่
ไอ้บอยใช้ได้ปะอันเนี้ย
ท่านี้อีกแล้ว
นี่มีไอคิวมี first aid คิวเอา first aid ไปนี่พันแผลดิ ไอคิวมึงเก็บเอ็มอันนี้ยังไอเก็บปืนกลไปยัง
ใช่มี first aid นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เออ รอลองพันแผลอยู่
โคตรแรง
ร้องหาพ่อมึงเด็กเหี้ย
ฮะ แม็กหมดเหรอ
เออแม็ก
ไม่น่า
แม็กมันเกมนี้มันเหมือนจะแบบกวนด้วยอ่ะแบบให้แม็กไม่เต็มอ่ะต่อปืนอ่ะ โคตรแย่อ่ะ โอ้ยโอ้ย
เอ้ยไอ้บอยเดี๋ยวจัด
อืมกระสุนหมด ไอ้ห่า
โอ้ยน้อย
วิ่งฝ่าเลยได้ปะ
ป่าไปดิมันบอก
ได้ได้โอ้ยโล่งเลยโอ้ไม่โล่ง
เฮ้ยเราติดเชื้อนี่ว่ะ
เอ้า
เชี่ย
ใช่เหรอ
ไอคิวเอายาปิ้วไป อ่ะ
เฮ้ย
ถ้ามีเส้นเลือดขึ้นอ่ะตรงหน้าแสดงว่า
คิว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 ยายาปิ้วยาปิ้ว
ได้ magazine เดี๋ยว
คิวนี่นี่ตรงตรงกูตรงกู ตรงตรงผลักให้ผลักให้
กินเลย
คิวมึงยืนนะไม่ก่อน
โอ้ ยาชีป่าวัฒนะโอ้โหหน้าจอขาว ไอ้บอสเรามีเราใช้ปืนได้อยู่
เอา เอาไหนบอกแม็กหมด
สองแม็กละ
ใช่เหรอทางนั้นเหรอ
เออเหนื่อย ไม่รู้
ใช่แหละตรงที่ซอมบี้เยอะๆใช่ตลอดอ่ะ
โอ้ยคิวตามมา กำลังเปิดไฟก่อน โอ้โห
อันนึง
เดี๋ยวกูลองวิ่งไปดูก่อน อ๋อใช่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  เฮ้ย
เลือดไอ้บอส
โอ้โหโคตรมืด
โอ้ยโดนกัด
ไอ้เหี้ยไปรุ่นวัดหนองกึ่ม โอ้ยกูตายยังเนี่ย
โอ้ยเลือดเหลืองกันแล้วนะพี่โบ๊ทเหลือสามห้าพี่คิวอยู่สี่เจ็ด
ไอ้บอสเรามี bandage อยู่
ใคร
เลือดออก
bandage
เลือดไหลอ่ะ
กูเลือดออกเหรอ
ใช้แล้ว ไม่ได้เลือดออก
เออเก็บก่อนนะเก็บก่อนนะ
อ้าว เฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนไหนฉุกเฉินเดี๋ยวเองเรียกให้เราใช้ปืนเลย
คิดว่าสตาร์ทรถ
เปิดไม่ได้วะเนี่ย
ต้องตีเปล่า
เฮ้ย ไปไงดีวะอ๋อเนี่ยทางนี้ทางนี้คิวทางนี้ คิววิ่งอ้อมมา
โอ้หน้าจอขาว
บับเบิลบีว่ะ
โอ้
โอ้โห
เห็นเยอะมาก
อ๋อแล้วตีพร้อมกันอีกโอ้โหโดนเลยพี่คิวเลือดเหลือสามแปดแล้ว
เฮ้ย
ขอโทษขอโทษ คิวเดี๋ยวคิวนี้ฮะเอาเลยฟัง
ข้างในนี้มีปืน อันนี้อะไรน่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
bandage เหรอ
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
bandage อีกอัน
โอ้โอ้
โอเคเดินอ้อมไป ปืน
กันวะ
อุ้ยแรงจังวะ
คิวคือตรงนี้
นี่อะไรวะวะเอามาเพื่ออะไรเนี่ยอันนี้
ไป
แล้วว่าจริงเมดีแค่อันเดียวได้พอมั้ง
โอเค โอ้จีสัตว์ปืนลูกโม่
โอ้ โอ้ยปืนปืน
เชี่ยโยนปืนเยอะจริงๆละเชี่ยปืนโง่ๆ
เก็บไว้ก็ดีนะ
โอ้
ไอ้สัตว์
โห น่าใช้ปืนวะ
อ่ะเปิดไฟฉายฮะ เปิดผมไม่เห็น
ตุมตุมตามตามเลยว่ะ
เอ๊ะทำไมมันเหมือนไม่ค่อยโดนวะ อ่ากระสุนหมด
สมมติแล้วเหรอเออโยนปืนทิ้งละ ไอ้สัตว์ กระสุนหัวควย
เลือดโลกันมากเลยอ่ะคือโดนตีไม่กี่ทีก็ไปแล้ว
เฮ้ยแตงโม
เฮ้ยตีได้ไหมโดน
ได้
โอ้ย
ตอบได้
ปรับแตงโม
แตงโมเวียด
ปิ้วปิ้วไอคิวปิ้วปิ้วเรียกปิ้วปิ้วกัน
เฮ้ย
ฟิว
เฮ้ยอะไรอ่ะข้างหลังอ่ะ
แตงโมเวียด
ฮะข้างหลังไหน
เต
หลังกูเหรอ
ไหนวะ
มันมีมันมีอะไรบอกอ่ะ
ไหนพิว อ๋อเองเก็บแล้ว
เดินตรงไปแล้วก็มันจะมีห้องอ่ะ กดดิ เฮ้ย อ๋อเปิดประตู
เปิดตัวไหนอะ
เอาเฮ้ยเกิดแล้วเอ้า โอ้
เฮ้ย
จริงเหรอเกิดไหน
เฮ้ยอะไรเกิดเหรอ
นายเกิดไหน
โอ้เกิดแล้วโอ้
ไอคิวออกทางนี้แล้ววะ
เกิดเกิดนั่นดิเออว่ะ
มันมันแน่ ไอ้ออกทางนี้ไม่ได้เหรอ
เอ้ยเจอผมเจอพวกพี่โบแล้วพี่โบต้องมาหาผม
ตรงไหนอะ
เอ้ยเราติดเชื้ออีกแล้วบ้านนี่
ไอคิวไอคิวเอาปิ้วปิ้วไป
อีกแล้วเหรอ
อ่ะ ปิ้วปิ้ว
ผมเจอแล้วผมเจอ
คือมันจะรักษาได้เลยได้ปะ
เออรักษาได้เลย
ผมเห็นแล้วผมผมผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว โอ้
โอ้
ย
ย โดนพี่
โอ้ยเอาโทษ
เออทางนี้วะ
พี่คิวอยู่ไหนพี่คิว
อีเคลียร์
โอ้ย
ใกล้ตายยังพี่โบ๊ท
นายไหนเลือดพี่มันสีอะไร
หน้ามืด
แดงหมดเลยสองคนสองคนอ่ะ
แดงทั้งคู่เลยเหรอ
เออ
หน้ามืดตามวน แต่เราก็เราก็รอน
แป๊บนึง
ตรงนี้แน่เลย
ทำไมตรงนี้มันไม่มีอะไรเลยวะ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละเออ
เนี่ย
เออเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ปะเออมีประตูเปิดด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยไอไอคิวเลยคิวอ่ะคิวจังหวะมึงเลยคิวจังหวะดีมึงแล้ว คิวโยนปืนไป
แฮปปี้เลยเจสเฮ้ยปืนมีกระสุนไหม
มี บับ
เปิดได้ไหมเนี่ย
ไปทางไหนก่อน
ถือปืนละ ถือปืนละ
โอ้ ยโอ้โยโย โย
Left four Dead
โอ้ยเฮ้ยมีแบต
Left four Dead
มีแบตป่ะหรือมีอะไรไหม
มีมันใช้น้ำมัน
โอ้โห อ๋อนี่เหรอนี่ไงนี่นี่ไม่ใช่ เอาเฮ้ย เอาไปไหนกันแล้ว
อืม
ข้ามบันไดเหรอ
เออว่ะ
เอ้ย การเออใช่แล้วได้มันบอกว่ามันจะเอาบันไดเอานี่ไง ฮะ
ไอคิวโหเลือดแดงเลย
โอ้ ตายไหม
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวผมยิงให้ผมยิงผมยิง
เราเราติดเชื้อด้วย
เอา
ไม่มีปิ๊บๆแล้วนะ
บ้าบอมันหมดแล้วเหรอใช้ได้แค่นี้เหรอเชนซอเรา
โอ้ยิงไม่โดนเลยเว้ย
เว้ย ขึ้นได้นะ
นี่ไง
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดนายนายวิ่งมา
โอ้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ให้ตายเลย
นายลองโดนจับ
ไปเลยพี่โบ๊ทไปก่อนเลยเร็วๆ
โคตรเยอะเลยว่ะ
ไป
ไหนวะ
หนีไป
ต้องหาทางนะนี่
เอาขึ้น โอ้โห โอ้โห แล้วมัน
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยมาจากไหน ไอคิว
ผลักออกไป
เออเราตายละ
เอาไปผลักออกไป
เราตายละอย่างงี้เหี้ยละไอ้นายหลัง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 
โอ้ย
อ้อ
โอ้ย
ชิบหายละ
โอ้ย Achievement unlock kill my friend
คิวไวเป็น
<laughs>
เอ้ยมีอะไรน่าเป็นอาชีพเนี่ยไอ้พวกเราตามเราตามเองเราตาม
ฮะ
หายหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราตามเราตามเอ้ยเรายังตามต่อเรายังตามต่อ
เฮ้ยออกไปออกไปนะออกไปนะ
วิ่งใส่วิ่งใส่
ว้า
เออ ไอ้ยี่คิวเด็กเหี้ย
คิวยอเป็น
ไอ้ยี่คิว
โอ้ยมันเล่นยากจังวะเกม
ไอ้ยี่คิวโยนเกม ตัวกูเกิดไม่ได้ตัวกูไม่เกิดด้วยเปลี่ยนด่านมะ
โอ้ย
คิวยอ